เฮียแม่งมันเก่าอีกแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยว โอ้โห บีบบนด้วยโอ้โหบีบบนอีกแล้วฮัลโหลทีมงานบีบบนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยไปเถอะ กูไปก่อนเลยได้ไหม
โหเมืองเฮียอะไรเนี่ย
โอ้แล้วบีบบนอีกแล้วใครทานอีกแล้วอ่ะเราวิ่งขึ้นแมปอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เกาะเก้าโอ้ยเกาะ600อยู่ตรงนี้นะ
โอ้ช่างหัวเกาะ
โอ้
แต่ดอก
อยู่ไม่ถึง
บูบบูบ
ไหนวุบ
วูบหรือวูบ
เจเก็บแล้วเหรอ
ไปแล้ว ปืนอื่นมัน
โอ้ยูซี่ก็ได้กูอะอะไรก็ได้จังหวะเนี้ย ได้หมดทุกปืน พกเก็บสีก็มีมาแล้ว <laughs>
เรื่องฮะ
มีคนไหมเนี่ย
มีแน่นอน
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันล่อแล้วมันล่อแล้ว
ไม่มีไม่มี
มันโหดด้วย
ไม่มีเลย
จริงแล้วมันวะ
ยิงตะลิกไงยิงมัน
ถ้าผมเนี่ย
ไม่มีลูกกระสุนเลยฮัลโหล เนี่ยลูกโคตรจนนะรอบนี้
กูก็ไม่มีเลย เฮ้ยคา
โดนกูนะ
30 นัด30นัดติดแม็ก
ใกล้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 เนี่ย
โอ้ยเจโดน
ต้องไปแล้วล่ะกูต้องไปแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
กูแน่ไอสัตว์
อยู่ข้างหลังมีตัว เจ็บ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 
ผมนะผมนะผมนะผม
ไม่ไปเหรอ
กูไม่มีลูกอ่ะไม่รู้จะยิงมันยังไงฮัลโหลมาเถอะ
ไปแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ
สลิปดีปัญหา
เอ็มจะยิงกับผมเนี่ย
โอ้ยมันยิงกูไอ้เหี้ย
หลีกเลี่ยงได้ไหมยิงไอโย
เอาไงดีเอาไงดี
หลีกเลี่ยงเถอะไปเถอะ
ไปวิ่งเถอะวิ่งเถอะ
ยิงอะไรแล้วมันยิงกับผมอยู่ตัวนึงเนี่ย
โหไม่ทันนะใครไม่วิ่งตอนนี้ไม่ทันนะกูบอกเลย
ผมอยู่ในบ้านผมเนี่ย
เนี่ยผมอยู่ในบ้านเนี่ยไม่เห็นมันนะ
ยิงอยู่โดนไป2 เม็ดวิ่งวิ่งมาโคบอยู่
วิ่งเถอะฮัลโหล
มีเสื้อส้มคนตาหาอะไรเหรอ
โห100 เมตรไม่ทันแล้วไอ้สองคนนั้นอ่ะ
ไปไหนปะ ทันเลย
ตรงกูยังไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้ยวิ่งตามหลังมาแล้ว
ตรงกูยังไม่เจอเขียวนะ
มันตามหรืออะไรตามพี่
โยแม็กไม่ใช่แม็กอะไร
แม็ก HP ไรเฟิล
เออกูมี80กว่านัดมา เข้าหมอกอ่ะ
เข้าหมอกก่อนเถอะ โอ้โหแม่งจะมาลังไว้หาพ่อมึงเหรอวะ
โอ้
ไอเด็ก
ไอ้
ควาย
เหี้ย
ควายมึงอยู่ไปเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงเอาไปเลยมึงอ่ะมึงอยากฟาร์มไป
เอ้ย
ไอ้จัด
เหี้ยโคตรน่าเกลียดอะคุย
เหมือนใครวิ่งตามหลังมาวะไม่กล้าหันไปดู
เพื่อนไง
ทำแล้วเราอ่ะโยรอเลยมึงอ่ะ
ตรงกูจะรอดตรงกูจะรอดตรงกูจะรอด
เออรอเลยอยู่แม็กไปเจอ
เนี่ยรอดแล้วเนี่ย
กูหน่อยเดียว
วาย
มันไม่ได้ยินหรอก
หมาเหอะลีดไอ้ลีด
เออถึงแล้วถึงแล้ว ดักยิงมันดิ
ไม่อยากให้เพื่อนโดนหมอกไอ้ห่า
เอาไปเพื่อนนับแล้ว
วายตายหมดพวกมึงอ่ะ
ควายตายหมดพวกมึงอ่ะ
ไปดักมัน
เจนไม่มีของไอ้เจน
ว้ามันมาแล้วมัน
ใคร
มันไม่มีของ
มาแล้ว วาย
ควาย
มันไม่ได้ยินนะเหรอ
เจนมันไม่มีของไอ้เจน
อะไร
ไม่มีของผมก็ไม่ม
ไม่มีขีอง
แล้วมึงวิ่งมาทำไม
เจน
ฤทธิ์โดนบอกพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์บอกพี่ฤทธิ์
มันไม่มีของ
ไม่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
โยกูให้แม็กไปแล้วนะเฮียมึงยังมาแย่งของกูอีกเหรอฮะ
โอ้หนูขอมาเถอะ ย่าขอแม็กขอโลมั้งเหอะ
ไอสัตว์ไปดูดก่อ600ดำเหี้ยเอ้ย900 900อยู่นี่ใครดีใครได้ครับ900อยู่นี่ครับใครดีใครได้ครับ
ตายหมดเลยไฟ
ไหนว่า 900 สัตว์เรียบร้อย600 600เหรอ 600
900 อยู่นี่ เหี้ยโคตรไวไอสัตว์ เออ 600มือสองครับ
600 600 600กูดูทุกเกาะเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูทิ้งกอง600ทำไมวะ
คนรีบไอสัตว์
ครับขอโลเอ้ยขอแม็กนะครับ
เอ้า ของหาย
วิ่งเหรอครับ
ไอ้เหี้ยกูดูทุกเกาะเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้ากู
โคตรรีบ วิ่งนะยังไม่วิ่งตอนนี้เราจะเสียเปรียบนะ
โอ้พายุใครเหรอ
อุ้ยเฮียเฮีย
โอ้ยมันวิ่งไกลไปไหมเนี่ย
ไม่ได้ฟาร์มอยู่ในเมืองเนี่ย มึงไปดูบีบเป็นว่าไอ้เหี้ยถึง airdrop อะ โอ้โห
พายุบ้านใครเข้าคะ
พายุ อยู่อันหนักหน่วง
บ้านไอ้ลิศแน่เลยไอ้ลิศไอ้หำ
นั่นไงกูบอกแล้วบีบเป็นว่า airdrop อะ
โอ้โหป่วยพ่อมึงตายเหอะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ โอ้มึงสบายเกินไปอะเมืองบนอะไอ้เหี้ย กูเกลียดพวกมึงว่ะไอ้เหี้ยีเอ้ย
เห้ยเอาเลาะซ้ายไปเพื่อน เลาะซ้ายเถอะไปปะทะเลย
หาเก็บแม็กก่อนได้ไหม
เราใช้ฟาร์มบ้านมันเพื่อน
มากับพี่ลิศด้วยกัน
ไม่อยากฟาร์มเลยอ่ะ
โหมึงมีปืนใหญ่ด้วยโยแบ่งกูจะกระบอกดิ
อย่าไป
มีปืนอะไรอะ
นี่ไปนะใบสั้น
กูมีแล้วไอ้เหี้ยกูใช้ยูซี่ว่ะ
พ่อมึงตายไอ้สัตว์
ไม่สัตว์
เฮ้ยกูดอกกับเหี้ยอะไรหลอกกูนี่หว่าไอ้สัตว์
กูรอเนี่ย
ควย เหี้ยอะไรสัตว์ได้เจนนะ
ไอพีไอพี
ได้สัตว์เจนได้ปล่อยมึงตายสัตว์กูจะไม่ช่วยมึง ไอเด็กเหี้ย
โยอย่าเลวกูเลย เฮ้ยโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยหมอกบ้านนู้นทันหมอกบ้านนู้นทันไปบ้านนู้นแล้วกู
อ้าว วิ่งทันไหมเนี่ย
รอด้วย
เอ้า วิ่งฮัลโหลวิ่ง
ไปอยู่ไหนกันนะเฮ้ยไปทำไมไปขวากันน่ะ โอ้โหตายแล้ว RIP แล้วครับทีม
เก็บของผมไม่มีของ
จี
จี
งาน
จี
จี
มาแล้วนะ
ทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย
ไอ้ทันตาย
แล้วไปกันทำไมแต่ตรงนั้นน่ะฮัลโหล
เก็บของผมไม่มีของ
ทันนะ
โยกูฟาร์มแม็กไปมึงเนี่ยโย
แม็กเลยวะ
แม็กเอพีกู
มี19 นัดโอ้
53
มาเอาของผมก็ได้มะ
กูมีแม็กพกกูมีแม็กพกเยอะเลย
ผมปืนมีปืนไปสั้นอยู่ไม่เป็นไร
แลกกันโยแลกกัน
นี่มี ATX ATX อยู่นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยกูอยากแค่ยูซี่กูต่อเลยเนี่ย
ATX มันยิงระยะไกลไง
ไปสั้นมีไปสั้น
ไหนอยู่ไหน หลังบ้านเหรอ
อยู่บ้านนั้นน่ะ
ในบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน อุ้ยยาใหญ่มาตาฟาเกอร์
เคยมันตายเมืองนี้นี่หว่าเฮีย
ไม่มี scope ด้วยเนี่ยมีวะ
แม็กซีแม็ก
scope กูมี scope ยาวเพื่อนมา
มีแล้วได้แล้ว
แต่ผมมีเยอะนะฮัลโหล
ไหน scope ยาดอกมา
สรุปมึงเอาหรือไม่เอาไอสัตว์
เอคอกเอาป่ะเอคอก
มึงให้ก็เอาอะมึงเหลือป่ะ
เหลืออันนึง
เออ
ไปเต็นซ้ายไปเต็นซ้ายเจน ทีมงานกูไม่รอแล้วนะครับทีมงาน <laughs> กูไปแล้วนะครับ
ทีมงานตอนนี้ยาจกมากเลยครับ
โอ้โหยาจก
มี 19 นัด
ไม่มีอะไรเหรอเจ
ยาจก
เอามา
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ทั้งนั้นเลย
แม็กกับผมเดี๋ยวมา
มีเท่าไหร่
จะให้ 100
แบ็คมีเท่าไหร่โย
มี150
โอ้โห
เอ้ยโอ้ยตกใจ
เอ้ยยาจกทั้งนั้นเลย ขอแม็กได้ไหมเพื่อนมี53นัดเอง
ไป
ไม่เอากูไปหาเอาเต็นหน้า
มีซีแม็กนะใครมี
ไม่ต้องมารอกูโยกูรู้ จัดโอ๊ย มึงต่อยกูทำไม โอ้ยเหี้ยโยอะไรของมึงเนี่ย โอ้เด็กเหี้ยอุ้ยเกาะ900เหรอ900ใหม่เฮ้ยเจอทอเหี้ยเปลี่ยนเลยกู
จะไม่ให้ทีมงานข้างหลังนี้มีของได้ไงไม่มีของได้ไงครับ
นี่ไงเกาะ 900มาเก็บซ
ทีมงานีข้างหน้าโดกันหมดแล้ว
เออ
ถึงก้อนใครเลย
โอ้ยสโคปกูหายโยอ๋อไม่ใช่ไม่หายโยเธอโคป
มา ATX มา
ยาวอยู่ไหนเนี่ย
กูทิ้งไปแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
กูทิ้งไปตั้งนานแล้ว
อะไรของมึง
เอากูได้แล้วกัน
โอ้ GG เหี้ย GG medium
อะไรของอะไรก็มึงบอกเอาไหม
มึง drop ไปตอนไหนอะ
อะไรของมึงวะเจน กูนี่เหงาเลยไอ้สัตว์
มึง drop ไม่บอกใครเหี้ยอยู่ดีก็ drop เอะก็ drop ไอสัตว์
เหี้ยกูทิ้งของพี่อีกแล้วไอ้สัตว์
วิ่งออโต้ไงวะผมไป
เฮ้ยหน้า
จับ
นะหมอ
กูเหี้ย
แมวแบบ
กดในตัวอะไร
เต็นหน้ากูเดี๋ยว
มีคนเหรอ
ตรง
มีเวลสี่
เออเห็นเต็นหน้าเต็นหน้า
นุ่มอ่ะนุ่มอ่ะ
เวล4 6ไอ้เหี้ยมันพาเด็กมาฟาร์ม
WN WN WN
เร็ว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 
ทำเหมือนมันได้ยินนะ
เอามันก่อนไหมมันต้องวิ่งขึ้นทางเนี้ย
โคแป๊บ
ต้องเอาอะ
กูหนีอะกูหนีหมอกกันเนอะ17 วิมึงไม่เข้าหมอกมึงตายนะโล
ฝั่งนี้โหลมันเข้าฝั่งนี้โยงไปไหน
อ้อมไงอ้อมขึ้นเขานู่นไง
กูจะอ้อมเขานี้
เออมึงอ้อมไปกูอ้อมทางนี้ด้วยกัน
โอ้โห กูตายอีก
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ
อันนี้มันใกล้กว่านะเลย
แม็กกูก็น้อยน้อย อยู่นิดนึงไอ้สัตว์
เอามาเดี๋ยวผมมาให้มา
มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปไหนแล้ว อ๋อ
กูไม่เห็น
มันวิ่งไปหิน
กูเห็นแล้ว ไม่หินอยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
ฮะ
เต็นท์อยู่ในเต็นท์เห็นเราแล้ว
กี่ตัว
อยู่นอกเต็นท์อยู่นอกเต็นท์เห็นตัวเดียว
อุ้ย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 
ก็เหี้ยแล้วเหรอ
เดี๋ยวเหรอ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
รอหน่อยรอกูอ้อมอยู่
โอ้ย รอเหี้ยอะไรมันดูมันกระหน่ำกูเนี่ย
พี่โยตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนมองไม่เห็นตั้งก่อน
โอ้ยกูโดนระเบิด
ตาย
โอ้โดนระเบิดตายเว้ย
อะไรของมึงโย
อีกตัวนึงตัวนึง
ตายหนึ่ง
โอ้ข่วยไอ้ควายเอ้ย
โอ้โห โยวิ่งมาตั้งไกล
เหรอตายหมดแล้วเหรอ
มาผมเก็บของให้วิ่งเลย
ฮะ
โอ้ยสัตว์
โอ้โคตรนิสัยอะโหลเก็บของให้ด้วย
วิ่งกันโล
ไอ้สัตว์โอ้ยเจมึงโดนแล้วเจหลังในหมอกในหมอก
เฮ้ยมีคนเหรอ
เจวิ่งเข้า
เพื่อ
ไอ้เหี้ยเจมึงตายไอ้เจมึงตาย
หมอมาก่อน เจโอ้โห
ตาย เข้าบังเกอร์แล้ว
คนไหมเยอะเลย
ไอ้เหี้ยศพกูเมียขันไอ้สัตว์ที่จะติดขึ้นไหม
ลิ้นหลัง
ไอ้เจนฝั่งที่มึงดักก่อนที่มึงมาก่อนที่มึงมา
แล้วมันนัวเฮียอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ก่อนที่มึงมา
โอ้เดี๋ยวใส่กล้องแป๊บนึง
มองไม่เห็นมา
ไปดิ
ทำไมวะ
คอยมันอยู่ไหน
อยู่
อยู่หินผมมาระวัง
มาแล้วเนินเจน
ซ้ายเหี้ยมาดิพกกับกูเหรอ
จะเจนร้านป่ะ
มึงรู้ไหมกูใคร กูอะมือพก
ของเจ้าของ
มึงไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใครไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยดูแม่งปาระเบิดใส่กูดิ ห้องตายเออไอ้สัตว์ ศพไอ้เจมีวูฟไม่ใช่เหรอ
เราจะสานฝันนายเอง ใช่เหรอมีวุบด้วยเหรอ
อืม
ใช่เหรอมีวุบเหรอ
นู่นศพไอ้เจอยู่ไกลนู่น
นี่ไงกูได้วุบแล้ว โอ้ยไปแล้วกูอะ
เดี๋ยวหาปืนให้
โอ้โหโคตรไกลเย็ดเท่ เดี๋ยว
โอ้ยไม่ได้ช็อปเลย
ไม่ต้องช็อปแล้วไปเถอะ
เหี้ยแล้วมึงเหลือบมาเห็นกูหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์โอ้ห่วย
ยืนใส่สโคปเลยกูหน้าด้านมาดิ
เจนมีผมมีที่จับปืนเอาเปล่า
เอาก็ดีนะไม่มีอะไรเลยมีซีแม็กว่ะ
มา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 
วิ่งก่อนตะลิดเอาเข้าหมอก่อนแล้วค่อยเอา32วิเอง
เดี๋ยว โอ้โห
มันจะทันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มาก่อนได้ก่อนครับ
ตายระเบิดโอ้ทุเรศเลย
มึงมาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับกูไม่สัตว์ มึงจะรอดยังไง
มองไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงรีบตาย
โอ้โหแม่งพลุมยิงโล่กูไอ้สัตว์ห่วย
ทันไว้ เฮ้ยเจนเห็นเปล่า
เห็นอะไรเห็นเขียวๆแล้ว
อีสองตัวสองตัววิ่งลงเขามา
โอ้โหเดี๋ยวปล่อยกันใจเย็น
airdrop พอดี
รู้เรื่อง เห็นแล้ว ยืนเปลี่ยนซีแม็กเลยมาแล้วหลังเราว่าไงตาลิ
หลังไม่มีเคลียร์เคลียร์เคลียร์เอามันสองก้อนก่อน ตายควาย
มันวิ่งมาเปล่าวะ
อะไปไหนวะ
ข้างหน้าผม
ยังไงยังไงยังไงหลบก่อนได้ไหม
ใจเย็นรอโล่งๆรอโล่งๆอ่ะเฮ้ยมันเห็นเหรอวะไม่เห็นตาลิตัวหลังพร้อมไหม
ตัวหลังไหน
โอ้เจ็บมาก
โอ้ย
โอ้เจ็บสองตายหนึ่งเยี่ยม
ไก่
ตายคู่ไปดิ เฮ้ยตัวหลังว่าไงไอ้ตัวนั้นที่ยิงเราอ่ะ
ไหนอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย
โดน ตาย
ตาย
สวย
อ้าวเก็บของตะเจน
โอ้จะมีเวลาเก็บไหมวะเนี่ย
เหี้ยแมวมึงเลียปากกูเหี้ย
ยาใหญ่ก็ไม่มีเนี่ย
ที่ไหนลูก ที่ไหนครับ
เนี่ยผมได้ใหญ่ๆแล้วผมมาให้
มันตายไหนกันน่ะไอ้สองตัวนั้นน่ะอ๋อนี่เจอแล้ว ได้ยาใหญ่แล้วตะลิดพอแล้ว
เอออุ้ยมึงละหลายรอบแล้ว
นี่อย่าเพิ่งออกนะกูเต้นให้ดูอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวแมวแมว
เฮ้ย RPG ว่ะ
กูไป
อันนี้ไอตัวเนี้ย
ไปแล้ววัตลิด
ชอบแดก มาลูก
เดี๋ยวขอแต่งปืนแป๊บนึง
นี่นี่
ไป
เหมือนมึงหิวกันแหละ ข้าวข้างนอกก็มีหาย
โห เฮ้ยเหี้ยตั้งโล่อะไรของมึงเนี่ย ทำไมตั้งโล่ในพุ่งวัตลิด
ฮะ จบหรือเปล่า
มีเหรอวะ ช่างแม่งเหอะไม่น่ามี
ใหญ่ๆมีกี่อันตะเจน
มีสี่ตอนนี้
โดไหมเพื่อน
โล่ผมน้อยมากเลยอะ โล่ผมสี่อันเอง
โดบอกอ่ะ
โล่ผมมี6
โอ้โหโล่น้อยโอ้โหข้างล่างไอ้เหี้ยเอ้ยข้างบน
โอ้โหข้างบนเนี่ย
เอ๊ะ
เหี้ยเอ้ยสไนด้วย
แต่โด แจกบ้านให้มันกู้
ไม่เห็นกูขอร้องเถอะ
เฮ้ยใจเย็นนี่
ที่อะไรแดกอีกเลย
เห็นปะวะไม่เห็น
สีขาวขนาดนั้นคงไม่เห็นหรอกมั้ง
มึงจะแดกกันดีโด้กูเลยเหรอ ไม่กินแล้ว
กำลังจะกินแมวแล้ว
ฮะแด กดิวโด
กินเหี้ยอะไรไม่ได้เลยมึงเนี้ยก็
โยมแดกดิวโดโย
บอกกินแมว
โยกินดิวโดเพื่อน
ดีโดไอ้สัตว์ไม่ดีโด
<laughs>
มาเหี้ยเลย
กินควยปลอม
โอ้โหสไนแม่นด้วยไม่แม่น
เป็นเหี้ยแดก
โยกินควย
นิ่ง
กล้วยปลอม
ปลอมมาเลย
นิ่ง
โยกินดิวโดอุ้ยอุ้ย
ค่
ไม่ใช่
อ๋อตาเจน
ะ
อะไรอะฮัลโหล
เจนนี่ค่ะ เจนนี่ค่ะ
สไนอยู่ไหนอะ
นู่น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 หน้าผานู่น
ขอกินเจนนี่หน่อยค่ะ
มองไม่เห็นว่าตาลิส
ผมไม่เห็นเหมือนกัน
เจนนี่ค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยแต่โยเออแต่เจนไปนู่นแล้วไปไกลแล้วเอา
ค่ะ
โอเค
หลังกันไหม
หลังไหนอะ
เวลสี่
ยิงได้ไหมนะตาลิส
ลิค่ะ
ไหนคะ
ลิค่ะ
เอาไปนู่นนะไปลอยได้ตาลิสมาดิมาดิลอยแม่ม
ไหนคะ เดี๋ยวผมเคลียร์หลังก่อน
ตาลิสอยู่ไหน โอ้ตาลิสอยู่โคตรไกล
ผมอยู่หลังเนี่ยผมเคลียร์หลังก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวดักแล้วกันไม่ดันนะ เนี่ยต้นไม้เลย
ไปเลยก็ได้ตาเจนไป
ฮะ
ไปเลยก็ได้เดี๋ยว
มันก็ต้องขึ้นมาผมว่านะ
ผมว่ามันอยู่ข้างล่างยังไงข้างล่าง
ไม่บีบมาถนนนะ
หมอขนุนเหรอ
หมอกอะ เออ โอ้ไปหน้ากูอีกว่ะ
ทำเสียงใหม่กันไป
หินนู้นเลยนี่ใช่ปะ
เออเนี่ยกูอยู่เส้นเขียวเลยเนี่ยตรงเนี้ย
หินนู้นไงไอหิน airdrop นู้นอะ
เออเห็นแม่งยิงกันอยู่ด้วย
ไหนวะ
ตอนนี้ผมว่าต้องมาว่ะต้องมาออกหน้าแล้วว่ะแก๊งสไนอ่ะ
มันเห็นมึงแล้วเหรอ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันอยู่ไกลอยู่
อืม
หน้ากู
ไม่มีแล้วค่ะลูกขาไปเลยค่ะ
กี่ตัววะ
จะอยู่ทำเสียงใหม่หน่อย คนลุกไหม
โหไม่ตายเหี้ย
อะไรนะตอนนี้
คนลุก
โอ้ย
อะไรตะโยเอ้ยตะเจน
ตายหนึ่ง
ตะเจน
โอ้ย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 โดนหาถม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
สองตัวไอ้เจนสองตัว
ตรงไหน
หน้ามึงนั่นแหละ
ดิใจเย็น มาโดนหมอกตอนนี้โดนหมอกมันอะ ลงซ้ายไปตัวนึง
สองตัวซ้ายซ้ายขึ้นบนหินเลย
สามเลยสามซ้ายสามตอนนี้หลังเข้า
ตาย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 
สวย
อุ้ยได้สไนป่ะตะเจนเล่นดิ
เจนเย็นหน้าผมสามตัว
โอ้สามตัวเลยนะมึงขึ้นหินแล้วขึ้นหินหมดเลยขึ้น
เจนสไนเปล่าตะเจน
อุ้ย
หินหมดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโดนโดน
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
มันอ้อมอ่ะมันอ้อมอ่ะมึงมันยิงได้มึงยิงได้
อุ้ยลั่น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 
ตายหนึ่ง
จะตายสวย
ลั่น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 
เหลืออีกสอง
มีสองตัว เขานู้นเหรอวะหรือเขานู้นหน่อยเจน
เขาซ้ายกูมีเขาซ้ายมันยิงอยู่
ไม่ใช่ safe zone อ่ะเป็นเขาซ้าย
เออเขา ซ้าย
ยาใหญ่นะเพื่อนตกเนี่ย
กูเก็บไม่ได้เหี้ยฝั่งนู้นมันจะยิงกู
แต่ให้ตาลิดล็อกให้ไงฝั่งนู้นอะตาลิดไม่เห็นฝั่งนู้นเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยไม่เห็นมันแอบแล้ว
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อุ้ยโล่หมดไอสัตว์
กูมีสไนมาดิสัตว์ โอ้ยนู่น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 เขานู่นเขานู่น
หมอกแตกแล้วนะ ไม่เอาสองตัวนี้แล้วมึงจะวิ่งกันยังไงอ่ะต้องเอาสองตัวนี้ก่อนอ่ะแก
หมอกแดงหมอกแดง โอ้โล่มีอันเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยโล่ขี้กาก
ตรงไหนอะตะเจน
หน้าผมอ่ะ
นี่หินนี้
มันไม่ปาดเลยอ่ะทุกพี่มันตายอ่ะไอ้เหี้ย
หินได้เป็นนะ
ผมเห็นตัวหนึ่งชุดขาวมันวิ่งไปนู่น
สลิดตรงสอยนะน่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลยทั้งนั้นน่ะ ต้องลงเขาเราอ่ะ
ขึ้นเลยไหมไปไป
เฮ้ยมีคนปาระเบิดข้างบนเลยเนี่ยชั้นสองชั้นสองเนี่ย
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม
สอง
เห็น
ไม่เห็นแต่มันปาระเบิดก็อยู่มันปาระเบิดอยู่
ไม่เอ้ยบนหัวกูก็
มีสอง ที่สองที่เฮ้ยซ้ายซ้ายเจนซ้ายนะมึงเลย
ไหนวะไหนวะ
หินซ้ายหน่อยๆอ่ะ หินที่มันมีหินเล็กดำอ่ะหินดำหินดำ
โอเค
มันวิ่งซ้ายได้เจนมึงอ่ะ วิ่งขวามึงจะโดนหลังยิงนะมึงต้องวิ่งซ้าย
ดูหน่อยเพื่อน
ดูอยู่ดูอยู่มองไม่เห็นมองไม่สุดอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หน้ากูใช่ไหม
แอบอยู่หลังหิน
โหบอกแดกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอ้หลังกูเข้าอีก
เฮ้ยหน้ามึงหน้ามึงเลยเจนเจนหน้ามึงเลย
ตาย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 
สวย
สวย ขึ้นได้ปะน่ะหินนะ
ตะลิดขวาหลังเข้าหลังเข้าขวาตะลิดขวา
เดี๋ยวข้างบนข้างบนมี ตายโอ้โหอีกนิดเดียว
โอ้ตะลิดบอกแล้วว่าขวา
หลังหลังเข้าเจนยิงฟังลูกกัน
จะตายแล้วไอ้สัตว์อะ
ต้องเอาตัวหลังก่อนไหมเพื่อน เอาตัวหลังก่อนมันวิ่งมาแล้ว
โลกูหมด หลังไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างไงข้างล่าง ไม่เห็นนะ
โลกูหมดโลกูหมด
เอาโล่ศพผมอะ
สดตะลิดก่อนโหสดตะลิดแม่งมองโคตรเยอะวิ่งแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วเจนวิ่งขึ้นมาแล้วจะถึงหินเขียวแล้วนะ ดูอยู่ดูอยู่ดูซ้ายให้อยู่ มึงบวกขวาบวกขวาไปเลย
กูเอาไม่ได้กูเก็บโล่ไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์เสียงแม่ง
เก็บได้ขวาไอ้ซ้ายไม่มีซ้ายไม่ได้เล็งมึง มันเห็นมึงแล้วนะซ้ายอ่ะซ้ายเห็นมึงแล้ว
เนี่ยเออ
โอ้โหมองผิดไปหามัน
หินเขียวนี่เหรอ
เออหินเขียวข้างล่างนั่นแหละ
โอ้เบิร์ดกิ้งกัน
ตัวบนเนี่ยตรงโล่เนี่ย หลายตัวเลยแหละเนี่ย
มาตัวแล้ว
มองผีไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลแตกโลแตก
มองไม่เห็นแล้ว
โลแตกย้ายบ้านเลย ตัวไหนวะเนี่ย
โอ้ยไหนจะปั๊มยาเขียวเมื่อกี้ปั๊มยาแดง
บอกมึงรอดปะเนี่ย
ไม่รอดไม่รอด
สามคนเองเจนน่าจะอยู่ข้างบนตัวข้างล่างตัวป่ะ
ใช่ใช่ใช่ข้างบนตัวล่างตัว
ตัวบนไปไหนแล้วเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วว่ะ
มันไปตรงบังเกอร์เยอะๆอะ
เฮียจะวิ่ง
นู่นอยู่โลกไกลๆอ่ะตะเจนไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ออกแดง
เฮ้ยเรื่องเรื่อง
สวย ต่อมาเพื่อน
เฮ้ยตะเจนอยู่
สู้ๆเพื่อน
โอ้ยเฮียอย่าบักดิ
บังเกอร์น่ะ
หน้ามึงเลยหน้ามึงเลยสเปนหน้ามึงเลย ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ลูกซ้ายอยู่ลูกซ้าย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
แป๊บนึงเป็นไว้อยู่
ออกไปที่เฉย มันถอยไปโลกขวามันถอยไปโลกขวา โลกซ้ายไม่มีโลกซ้ายไม่มี
กลางรถกลาง
โลบน
ขวาแล้วโลกขวาไอ้เจนโลกขวา
สู้ค่ะสู้สู้ค่ะเจนนี่โอ้เจนนี่เจนนี่ใช้พกเจนนี่ใช้พก
เอาเจ็บ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันงงอยู่มันยิงมึงไม่โดนเลยมั้งอะ
ไม่โดน
โดนอยู่โดนอยู่กูปั๊มยาสวนอยู่ พกกูแรงไหมล่ะไอสัตว์
พกอะไรพกซองเหรอ
เปล่าพกธรรมดา
ไอ้เหี้ยศูนย์คิวทำไมกูได้อี
ผมเห็นตะเจนยิง
10 คิวอีกแล้วเหรอ
เยอะจังวะ
ไอคิว